ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แสงสีทอง ก่อนที่จะไปรับฟังนิยายสั้น ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ฟ้าใส สาวน้อยอายุ 22 ปี นั่งจิบกาแฟ มองออกไปนอกหน้าต่างของร้านกาแฟเป็นประจำ เธอชอบบรรยากาศเงียบสงบ และกลิ่นหอมของกาแฟที่ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย ฟ้าใส วันนี้ดูเหม่อลอยจังเลยนะ เสียงเพื่อนสนิทอย่างเมย์ดังขึ้นขัดจังหวะความคิดของเธอ เปล่าหรอก แค่นึกถึงเรื่องงานในวันพรุ่งนี้เฉยๆ ฟ้าใสตอบไปแบบไม่จริงใจนัก จริงๆแล้ว เธอแค่กำลังคิดถึงเรื่องความรักที่ยังไม่เคยมาถึงสักที แม้จะมีหนุ่มๆเข้ามาจีบมากมาย แต่ฟ้าใสก็ไม่เคยรู้สึกหวั่นไหวเลยสักครั้ง เธอรู้สึกเหมือนกำลังรอคอยใครสักคนอยู่ จะรอไปถึงไหนเนี่ย ฟ้าใส มีคนดีๆเข้ามาจีบตั้งเยอะ เมย์พูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ฉันไม่รู้สิ รู้แค่ว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ ฟ้าใสตอบอย่างแน่วแน่ วันหนึ่ง ฟ้าใสได้ไปเที่ยวงานหนังสือตามลำพัง เธอเดินเล่นไปเรื่อยๆ จนมาสะดุดตากับหนังสือเล่มหนึ่งที่วางอยู่บนชั้นหนังสือมือสอง เธอหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาดู และพบว่าเป็นหนังสือเก่าเล่มโปรดที่เธอเคยอ่านตอนเด็ก คุณชอบหนังสือเล่มนี้เหรอครับ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากทางด้านหลัง ทำให้ฟ้าใสหันไปมอง อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ฟ้าใสตอบไปด้วยความแปลกใจ ผมชื่อเบนครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ชายหนุ่มกล่าวแล้วยิ้มให้ ฟ้าใสค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ ฟ้าใสตอบกลับพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนๆ หลังจากวันนั้น ฟ้าใสและเบนก็ได้พบกันบ่อยขึ้น พวกเขาคุยกันได้ทุกเรื่อง รู้สึกเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดี ความรู้สึกดีๆค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของทั้งคู่ แต่ทั้งคู่ก็ต่างลังเลที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง แต่เวลาผ่านไปไม่นานนัก ทั้งคู่ก็ได้เผยความรู้สึกที่มีต่อกัน และตกลงคบหาดูใจกัน แต่ความสัมพันธ์ของฟ้าใสและเบนต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งเรื่องครอบครัวที่ไม่เห็นด้วยกับความรักของทั้งคู่ รวมถึงความแตกต่างทางด้านฐานะความเป็นอยู่ พ่อไม่เห็นด้วยกับความรักของเราเลย เบนพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ฉันรู้ว่ามันยาก แต่เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ฟ้าใสปลอบใจ และเข้าไปกอดแขนของเบนอย่างอ่อนโยน พ่อแม่ของเบนยังไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ จึงคิดอยากทดสอบว่าที่ลูกสะใภ้อยากเห็นความเป็นแม่ศรีเรือน การเข้าครัวทำอาหาร และอยากทำความรู้จักกับฟ้าใสให้มากขึ้น พ่อและแม่ของเบนจึงได้บอกให้เบนชวนฟ้าใสมาทานข้าวที่บ้าน เพื่อทำความรู้จักกัน และให้ฟ้าใสทำอาหารช่วยแม่ในครัว เช้าวันต่อมา เบนเดินทางไปรับฟ้าใสเพื่อมาทานข้าวที่บ้าน บรรยากาศภายในรถค่อนข้างเงียบ เพราะฟ้าใสรู้สึกประหม่าเล็กน้อย และไม่นานนัก รถก็ขับมาจอดที่บ้านหลังใหญ่ สไตล์อบอุ่น มีสวนสวยรอบบ้าน บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน ฟ้าใสรู้สึกตื่นเต้นและกังวลเล็กน้อยที่ต้องไปเข้าครัวทำอาหารที่บ้านของเบน เบนพยายามปลอบใจฟ้าใสและให้กำลังใจเธอ พ่อแม่ของเบนออกมาต้อนรับฟ้าใสด้วยรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตร เบนและฟ้าใสลงจากรถและเดินเข้าไปทักทายพ่อและแม่ของเบน สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่ แล้วเบนก็หันไปบอกกับฟ้าใสว่า ฟ้าใสครับ นี่คือพ่อกับแม่ของผมครับ ฟ้าใสส่งยิ้มอ่อนๆ แล้วพูดว่า สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่ จากนั้นเบนก็เริ่มแนะนำฟ้าใสให้พ่อและแม่รู้จัก พ่อครับ แม่ครับ นี่คือฟ้าใสที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับ แล้วแม่ของเบนก็พูดขึ้นว่า ยินดีต้อนรับนะฟ้าใส เบนเขาเล่าเรื่องราวของฟ้าใสให้พ่อและแม่ฟังบ่อยๆ วันนี้ได้เจอตัวจริงสักทีนะ แล้วพ่อของเบนก็พูดต่อว่า ยินดีต้อนรับนะฟ้าใส ทำตัวตามสบายนะลูก หลังจากที่ทั้งคู่ได้ทักทายพูดคุยกับพ่อและแม่ของเบนแล้ว แม่ของเบนก็พาฟ้าใสเข้าครัว และแนะนำวัตถุดิบต่างๆที่มีอยู่ในครัว ฟ้าใสเริ่มลงมือทำอาหารด้วยความมั่นใจ แม้จะรู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่เธอก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุด บรรยากาศภายในห้องครัวดูเป็นกันเองและอบอุ่น แม่ของเบนคอยให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ส่วนเบนก็เข้ามาช่วยฟ้าใสทำอาหารบ้างเล็กน้อย แล้วก็ปล่อยให้แม่และฟ้าใสทำอาหารกันตามลำพัง ส่วนตัวเขาก็ออกไปนั่งคุยกับพ่อข้างนอก ในขณะเดียวกัน แม่ของเบนก็คอยสังเกตดูฟ้าใส ในขณะที่ฟ้าใสกำลังทำอาหาร ดูคล่องแคล่วและตั้งใจในการทำอาหารมาก ซึ่งทำให้แม่ของเบนเริ่มเปิดใจและยอมรับในตัวฟ้าใสมากขึ้น หลังจากทำอาหารเสร็จแล้ว ทุกคนก็มานั่งทานอาหารร่วมกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น บนโต๊ะอาหารมีการพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ทั้งเรื่องราวในชีวิตประจำวัน และความสนใจของแต่ละคน แม่ของเบนเริ่มต้นด้วยบทสนทนาเรียบง่าย บนโต๊ะอาหาร พร้อมกับเอ่ยชมฟ้าใสว่า ฟ้าใส ลูกทำอาหารได้อร่อยมากๆเลยนะ รสชาติกลมกล่อมมากเลย ฟ้าใสตอบด้วยท่าทางเขินอายว่า ขอบคุณค่ะ แล้วพ่อของเบนก็เอ่ยถามฟ้าใสว่า ฟ้าใส ลูกชอบทำอาหารอะไรเป็นพิเศษ ฟ้าใสยิ้มแล้วตอบว่า หนูชอบทำอาหารไทยค่ะ เพราะว่าคุณยายสอนทำอาหารให้ตั้งแต่เด็กค่ะ พ่อแม่ของเบนชมเชยฝีมือการทำอาหารของฟ้าใสอย่างเปิดเผย พ่อแม่ของเบนเปิดใจคุยกับฟ้าใสมากขึ้น และเล่าเรื่องราวในอดีตของครอบครัวให้ฟัง หลังจากได้รู้จักฟ้าใสมากขึ้น ทำให้พ่อแม่ของเบนเปลี่ยนความคิดที่มีต่อฟ้าใส และยอมรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ หลังจากผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน ฟ้าใสและเบนก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน ทั้งคู่จัดงานแต่งงานอย่างเรียบง่าย มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมงานเท่านั้น ขอบคุณนะ ที่เข้ามาในชีวิตของผม เบนกล่าวกับฟ้าใสในระหว่างพิธีแต่งงาน ขอบคุณที่รอฉันมาตลอดนะคะ ฟ้าใสตอบกลับไปพร้อมกับน้ำตาแห่งความสุข หลังจากแต่งงานแล้ว ฟ้าใสและเบนก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งคู่มีลูกน้อยที่น่ารัก เติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์แบบ เรื่องราวความรักของฟ้าใสและเบน เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า ความรักที่แท้จริงนั้นต้องใช้เวลาในการค้นหา และเมื่อพบแล้วก็ต้องดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ